สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ และนี่คือการสำรวจพื้นที่หิมะที่หนาวเหน็บในแอนตาร์กติกา บันนี่และ shygal ขับรถกันมาสองคันสองคน สิบห้าวันสิบห้าคืนไม่ได้ผับไม่ได้นอน ที่จริงจะบอกว่าไม่ได้พักผ่อนด้วยนะทุกคน แต่พื้นที่ที่นี้ต้องการการสำรวจอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าถ้าหากไม่มีการสำรวจเกิดขึ้น แร่ rare earth ที่อยู่ในพื้นที่แอนตาร์กติกกรุนแลนด์ก็จะโดนยึดไปนะ
ถูกต้องเลย ตอนนี้เรายังขับตามหาสิ่งนั้นกันอยู่ จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอย่างที่บันนี่ได้บอกไว้ พวกเรากำลัง
ได้ข่าวว่า
เอ่อ
พื้นที่ตรงนี้นะ shygal เป็นแหล่งทดลองบางอย่างของห้องแลบโซเวียตเก่าด้วย เรากำลังค้นหาทางเข้าเพื่อที่จะเข้าไปสำรวจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับที่เขาบอกมาหรือไม่ โอ้ นี่คือประตูทางเข้าหรือเปล่านะ
โอ้เราจะเจออะไรกันแล้ว โอ้
โอ้
ฉันก็ดูเหมือน
ชายเกิลหูกระต่าย
ฉันก็หูกระต่าย
เราเจอประตูทางเข้าน่ะ
โอ้นี่ดูสิบันนี่ ฉันว่าตรงเนี้ยเขาพยายามกำลังจะปิดมัน เพราะว่าตอนนี้หิมะกำลังครอบคลุมมันหมดแล้วน่ะ
ใช่ใช่ลองเข้ามาดูข้างในสิ
ถ้าเรามาช้า ถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกนิด ตรงนี้เราจะไม่เห็นมันอีกต่อไปน่ะเอาชื่อปิดประตู
จริงด้วย โอ้นี่คือแผนที่ที่อยู่ตรงนี้สินะ บันนี่มองไม่รู้เรื่องเลยแฮะ นี่อาจจะเป็นห้องทำงาน โอ้ คอมพิวเตอร์ยังใช้การได้อยู่นะทุกคน มันใช้ภาษา C นะกำลังเขียนโค้ดอยู่ และนี่คือ โอ้ มีขนมอยู่ในลังนี้ด้วยแฮะ shygal
โอ้
บันนี่ว่าบันนี่จะขอคุยดูหน่อยแฮะว่าจะมีอะไรบ้าง
โอ้โอ้
โอ้กล้วยน่ะ
กล้วยยังสดอยู่เลยน่ะ
อืม ยังสด
ยังไม่เน่ายังไม่เสียยังไม่อะไรแสดงว่าคนที่ทำงานเพิ่งอยู่
ยังสดอยู่จริงด้วยแฮะ ยำ
โอ้บันนี่เธอเข้ามาดูในห้องนี้
เขย่าเขย่าเขย่า เขย่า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 
โอ้
โอ้หล่นเพิ่มหล่นเพิ่ม
กล้วยหล่นออกมาเต็มเลยเงียบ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 กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ห้องนั้นมีอะไรเหรอโอ้นี่อะไรน่ะ
เธอดูสิเขากำลังวาดอะไรอยู่น่ะ
โอ้นี่ด็อกเตอร์นี่คนนี้น่ะ ซ้ายบนนี่คือด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อยู่เบื้องหลัง โอ้ นี่ไง นี่เป็นรูปด็อกเตอร์ น่าจะเป็นเด็กกำลังวาดรูปด็อกเตอร์อยู่ นี่น่าจะเป็น หัวรถจักรรถไฟใช่ไหม
โอ้ใช่เลย
นี่ไง มันมีข้อต่อตรงนี้ด้วยน่ะ ข้อต่อจากหัวรถจักรรถไฟออกมาน่ะ เป็นรูปร่าง นี่ไงล้อรถไฟตรงนี้น่ะ
โอ้แล้วก็มีมุมด้านบนด้วยมุมที่แบบว่า top view ทำให้เห็นว่าแบบร่างมันจะเป็นแบบไหนใช่ก็ว่าต้องใช่แน่ๆด็อกเตอร์ใช้วิธีใช้เวลาในการพัฒนาสิ่งนี้มาตั้งแต่หนุ่มจนตอนนี้แก่แล้วน่ะเป็น Popular Scientist ฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแบบว่าด็อกเตอร์เป็นแบบว่านักวิทยาศาสตร์ที่ป๊อปมากเลยนะเมื่อก่อนน่ะ
อืม บันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้เขาใกล้แล้วสิ่งที่เขาทำมามันอาจจะสำเร็จแล้วก็ได้น่ะเพราะเธอดูสิทุกอย่างมันถูกวาดด้วยแบบลักษณะวิทยาศาสตร์หมดเลยมีความเป็นคลื่นเป็นอะไรทั้งหลาย
อืม โอเค ข้างในตู้นี้มีอะไร ลองงัดดูซิ อึด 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 โอ๊ย อุ๊ย โอ้ พอดีได้ปืนมาหนึ่งกระบอกแฮะ
โอ้ฉันแอบดูอีกฉันเออฉันงัดไม่ออกน่ะเอ๊ะฉันว่ามันอาจจะหมดแล้ว
งัดไม่ออกเหรอ? ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวบันนี่ถือเองน่ะ โอ้ ตรงนี้มีประตูด้วยแฮะ ใช้เข้า เอานี่เป็นที่นั่ง แสดงว่าตู้ล็อกเกอร์นี่มีมากกว่าหนึ่ง มากกว่า สามสิบ ตู้ได้มั้ง แสดงว่าต้องมีคนอยู่เยอะแน่เลยเมื่อก่อนน่ะ
ฉันก็ว่าใช่แน่นอนเพราะว่าการที่จะผลิตอะไรอย่างหนึ่งเขาต้องใช้กำลังคนน่ะ
โว้ นี่ห้องอะไรเนี่ย
โอ้ดูตรงกลางมันคืออะไรน่ะเหมือนเป็นที่ให้พลังงานเลย
จริงด้วยแฮะ มันต่อลงไปข้างล่างด้วยนะ shygal
โอ้มันอาจจะดึงพลังงานจากข้างบนลงไปยังข้างล่าง
อุ๊ยมีประตูสองบาน บันนี่ว่ามันจะน่าจะดึงพลังงานจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะ
อ๋อโอเคโอเคกลับด้านนิดหน่อยน่ะ
ประตูเปิดได้ด้วย ไปทางไหนดีอะ ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายแล้วกัน
โอเคนำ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 
นี่ก็ประตู โอ้ ซับซ้อนมาก
โอ้นี่น่าจะเป็นห้องพยาบาลนะฉันว่า
ห้องพยาบาลแฮะ ฮึบ
โอ้โอ
โอ้ บัน้นี่เริ่มหลอนแล้ว บันนี่เริ่มกลัวน่ะ shygal ออกกันดีกว่า
พอพูดถึงห้องพยาบาลในตึกร้างแบบนี้มันน่ากลัวจริงๆเลย
โอ้นี่มันห้องอาหาร
โว้วห้องอาหาร
ฝั่งนี้ห้องอะไรน่ะ
ไฟยังเปิดอยู่เลยนะบันนี่
นี่ห้องน่าจะเป็นห้องนอนห้องพักจริงด้วยแฮะ โอ้ บันนี่เริ่มกลัว เริ่มมึนหัวสับสนวกวนวุ่นวาย โอ้ ออกมาทางออก
โอ้
นี่คืออะไร
โอ้เมื่อเราเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆฉันก็เริ่มวิงเวียนศีรษะเหมือนกำลังจะขาดอากาศอากาศอะไรนะเออเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ
นี่ในห้องอาหาร โอ้ ประตูที่เปิดยาก เฮ้ย ใช่ เปิดได้ โอเค โอ้ บันนี่ว่าออกไปข้างนอกดีกว่า shygal เริ่มเดินเริ่มหลงแฮะ
เชปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่คือทางออกไหมนะ
โอ้
ไปกันเถอะ
เมื่อกี้
โอ้ ยิ่งเดินยิ่งหลงจริงด้วย
มันก็ my god ขึ้นบันไดขึ้นบันไดโอ้โหเริ่มวาร์ปเริ่มวาร์ปฉันก็เริ่มวาร์ปก็ว่าที่ฉันก็วาร์ปเมื่อตะกี้
shygal อยู่ไหน <sighs> เฮ้ย
น่าจะเพราะว่ามันมีพลังงานบางอย่างใช่
โดนแก๊สพิษ ไม่ เราโดนแก๊สพิษ
โอ้โอ้
เออ โอ้ รถไฟกระพริบใหญ่เลยดูสิ
โอ้ฉันก็ว่ามันเจอปัญหาทั้งหมดแล้วน่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ สองคันเลยโดนไฟกระพริบน่ะ ฉันว่าเรารีบออกจากตรงนี้ดีกว่าแฮะ
พึบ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 
โอ้ บันนี่ขึ้นรถปุ๊บบันนี่เห็นบนหลังคา ตาแดงแดง
โอ๊ ตาแดงแดง
ตาแดงแดงอย่ามาจะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า
โอ้โหถอยถอยถอยแป๊บถอยแป๊บโอ้
ว้าวโอ้แจ็คเกิลแจ็คเกิลแจ็คเกิลมันไล่เราด้วย
โอ้โอ้ my god
เร็ว โอ้รีบรีบซิ่งรีบซิ่งทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ ทางนี้ทางไหน
เราต้องไปที่คอสะพาน
อ๋อ
เราต้องไปที่คอสะพาน
โอเคคอสะพานคอสะพานโอ้โอ้ยวิ่งสับสนงกวนวุ่นวายว้ายเราจะตกเขากันไปอ้าย
โอ้ชนชน
ชนกันชนกันเองชนกันเอง
ชนโอ้โอ้มันก็ชนเรา เราชนมัน มันชนเราวุ่นวายไปหมดเลยนะ
โอ้ฉันก็ว่าหรือนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ที่โอ้ที่ด็อกเตอร์ได้สร้างสรรค์สร้างขึ้น
โอ้โอ้ที่ที่เราเห็นในแผ่นบลูปรินท์ใช่ใช่ไปที่สะพาน มันมันที่ว่ามันน่าจะไม่ฉลาดเท่าที่จะขึ้นสะพานได้
โอเคโอเค
ทางนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถึงสะพานแล้วถึงสะพานแล้ว
หลอกล่อหลอกล่อมันหลอกล่อมัน
โอ้เออบันนี่ฉันว่ามันขึ้นสะพานได้น่ะ
เออเออมันไม่ได้ขึ้นสะพานได้ธรรมดา มันขึ้นบน
สันสะพาน
ราวสะพานได้ด้วย
โอ้ my god โอ้
โอ้โอ้ ช่วยด้วยทุกค
เฮ้ยบันนี่บันนี่เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เข้ามาในร่องต้นไม้มันอาจจะทำอะไรเราไม่ได้
น ต้นไม้นี่ไม่ได้เข้าแล้ว
หลบอยู่ในร่องต้นไม้ไว้หลบอยู่ในร่องต้นไม้ไว้
ทำได้ไหม หลบหลบหลบอยู่หลบอยู่หลบหลบเอ๊ะอ้า
เออเออฉันลืมบอกไปอย่าลงจากรถโอ้โหไม่ลงจากรถฉันก็ไม่รอดฉันก็ว่าเมื่อตะกี้มันต้องมีคนแอบมองเราอยู่ตลอดเวลาแน่ๆเลยน่ะเลยปล่อยเจ้าตัวนี้ออกมาจัดการเรา
เออวันนี้ก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะเราต้องโดนจับตามองอยู่แน่เลยเออตอนนี้มันมาลอดรถยนต์เราด้วยใช่เขา
โอ้ย
ดูสิดูสิดูสิมันทำลายหลักฐานชัวร์
โอ้ ชัวชัวป้าป้า